เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ แล้วก็เป็นวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เป็นวันพระ อนุโมทนากับแม่ชวนเพลินเดชพร แล้วก็ลูกๆ ร่วมทำบุญถวาย พระอาจารย์ในวันพระนี้ สามร้อย บาท แล้วก็ร่วมบุญ พุทธเรดิโอ เสียงธรรมของพระพุทธเจ้าอีก สองร้อย บาท อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เดินทางมาที่วัดป่าภูผาสูง ที่เดินทางอยู่หรือว่ามาถึงแล้ว หรือว่ากำลัง กราบพระธาตุจอมผา มาวิหารพุทธปรินิพพาน พระหยกมรกต หรือว่าขึ้นไปบนหอกราบหอสิม กราบ ภายในหอกราบหอสิมซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ ในหอกราบก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในหอสิม ก็มีพระบรมสารีริกธาตุ จากประเทศศรีลังกาเป็นของพระเจ้าอโศก มอบมาที่ประเทศศรีลังกาเมื่อนู้น สามร้อยกว่าปีหลังพระพุทธหลังพระพุทธปรินิพพาน แล้วก็มาถึงศักราช ถึงศักราชนี้ก็ได้นำมาประดิษฐานที่วัดป่าภูผาสูง และนอกจากนั้นก็ยังมีรูปเหมือนหลวงพ่อพุธ หลวงตาหลวงปู่มั่นถ้ำหลวงปู่มั่นลานพระศรีมหาโพธิ์ หลายอย่างหลายประการหรือว่าที่สำคัญ เรียกว่าจุดที่มาและพลาดไม่ได้ก็คือณภายในพระธาตุจอมผา ในภายในพระธรรมพระธาตุจอมผาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และอรหันตธาตุยุคปัจจุบันมีท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่นเป็นต้น มีพระธาตุของพระอรหันต์ศักดิ์สิทธิ์มากภายในพระธาตุจอมผา เข้าไปกราบสักการะขอพร ได้ ทุกโอกาสที่ท่านมีโอกาสมาที่วัดป่าผาสูง และการกราบเช่นนี้ก็มาหลายๆครั้ง มากครั้งก็ได้ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นแห่งคุณงามความดีที่วัดป่าผาสูงและร้าน pupha Coffee เป็นร้านกาแฟ มีเมนูหลากหลายให้ทุกท่านได้รับประทานได้ดื่ม อันนี้ก็เป็นเมนูที่เป็นเมนูแล้วแต่ท่านจะหยอดจตุปัจจัย ตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายสามโมง อันนี้ก็คือจิตอาสาตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายสามโมง หลังบ่ายสามโมงเป็นเวลาที่จิตอาสาเลิกงานแล้ว อันนี้เป็นเวลาที่จิตอาสาเลิกงานแล้วหลังบ่ายสามโมงสี่โมงถึงห้าโมง อันนี้ท่านต้องจ่ายเงิน เป็นจำนวนแก้วละแล้วล่ะนะเพราะว่า สงสารจิตอาสาที่มาทำอยู่เขาก็อยากกลับบ้านหรือว่า ทำสมควรแก่เวลาฉะนั้น ถ้าต่อไปนี้นะต่อไปนี้ตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงอันนี้แล้วแต่จะหยอดตู้หยอดตามอัธยาศัย แต่หลังบ่ายสามโมงไปก็ตามเมนูที่ทาง pupha Coffee เขาได้จัดไว้แล้วนั่นแหละ อันนี้วันนี้อันวันนี้พระอาจารย์เป็นคนสั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลังบ่ายสามโมงก็ขึ้นเมนูตามเมนู ต่างๆแต่ว่าตั้งแต่เช้าไปถึงบ่ายสามโมง หยอดตู้ตามอัธยาศัยแต่หลังบ่ายสามโมงเป็นเวลา ล่วงเลยงานของจิตอาสา อันนี้ทุกๆท่านก็ต้อง สละปัจจัยของท่านเพื่อดื่มน้ำตามอัธยาศัยของท่าน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระอาจารย์ดำริแล้วก็ ฝากไปถึงทุกๆท่านที่เดินทางมาที่วัดป่าภูผาสูงจะได้ทราบโดยทั่วๆกัน อีกประการหนึ่งในวันนี้ในวันนี้วันเสาร์ที่สามสิบ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันนี้ก็มีถวายงาน ก็มีงอคงนะเดินทางมาถวายงาน แหลมปนกรคำแปล ติ๊กปริดอัมป้อนะเมื่อถวายงานถวายงาน แล้วก็ยังมีปริศนาสมสกีสิทธิ์ มีแจ่มบรรพา แล้วก็บิวตี้เทพไพศาล อันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายแรงมาถวายงาน ก็อนุโมทนาบุญกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านทุกๆคน ดังที่กล่าวมานี้แล้วนะก็มาถวายแรงถวายงาน ส่วนพวกที่อยู่วัดอยู่วาอยู่แล้วก็ถวายงานกันต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพ่อประสิทธิ์แม่เล่นทองน้อมน้อม หรือว่า ช้อนสังรำวันนี้ช้อนสังรำก็ต้อง มุงหลังคาร่วมกับติ๊กร่วมกับครูบาโต ร่วมกับ ครูบาดอง แล้วก็ทิดหนูในวันนี้นะ นอกจากนั้นยังมีลูกศิษย์อื่นๆที่ถวายแรงถวายงาน ช่วยกันช่วยงานกันอยู่ในหลายๆจุด บางคนพระอาจารย์ก็เห็นบางคนพระอาจารย์ก็ไม่ได้เห็น ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลและก็สรรสร้างคุณงามความดีร่วมกันมากอย่างหลายประการ ก็ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณทุกๆท่าน มาวัดป่าภูผาสูงจอดรถที่ลานจอดรถ มีติดต่อสอบถามที่แม่ชีชื่อว่าแม่ชี แม่ชีสุวิมลนะ อยู่บริเวณนั้นนะก็ หรือว่าแม่ชีแดงก็ลานจอดรถตรงนั้นนะถ้ามีคนแก่คนเฒ่า หรือว่าคนแข้งขาไม่ดีก็สามารถที่จะขอแม่ชีให้เปิดแล้วก็นำรถขึ้นมา ให้คนแก่คนเฒ่าคนขาไม่ดีนะ ลงบริเวณหน้าพระธาตุจอมผาแล้วรถลงมาจอดข้างล่าง ถึงเวลาก็ค่อยเอารถขึ้นไปรับนะอันนี้ก็จะมีบริการอยู่ประมาณนี้คือเปิดโอกาสให้กับคนพิการหรือว่าคน ทุพพลภาพหรือว่าคนป่วยหรือว่าคนแก่ชรา ได้ขึ้นไปโดยสะดวก ส่วนจุดของพระธาตุจอมผาก็มีพระธาตุจอมผาที่เป็นบริเวณภายนอก ทุกท่านก็สามารถเดินชมถ่ายรูป ต่างๆได้ รอบๆพระธาตุจอมผาได้เลยนะ แล้วก็ยังมีมหาวิหารพุทธปรินิพพาน พระพุทธปรินิพพานหินทรายเขียวน้ำหนักเก้าร้อยตันและพระหยกมรกตซึ่งทรงคุณค่ามากและก็ภาพวาดจากศิลปินที่มีชื่อเสียง บริเวณภายใน ภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เข้าไปในบริเวณนี้เย็นมาก และมีรูปที่เป็นสเตนกลาส พุทธประวัติสวยงามมากทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย นอกจากนั้นท่านยังสามารถเข้าไปใน พระธาตุจอมผาซึ่งมีรูปปั้นของครูบาอาจารย์ แต่ละองค์ที่อยู่ในนั้นมีพระธาตุของท่านบรรจุ อยู่ในพระธาตุจอมผาทั้งหมดทั้งสิ้น ส่วนองค์กลางพระธาตุจอมผา ก็เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ท่านเดินเข้าไปในอุโมงค์ชักพระเข้าไปแปดสิบแปดเมตร ก็จะไปถึงใจกลางพระธาตุจอมผาก็เรียนเชิญทุกท่าน ชมกราบสักการะ สำรวมกายวาจาใจได้บุญกุศลตามอัธยาศัย ส่วนหอกราบหอสิมก็ดังที่บอกได้แล้วมีผ่านประตูสวรรค์ไปที่ลานโพ ไปที่ลานโพจะมีปลูกต้น ไฮเดรนเยียเอาไว้ดอกสวยงามมาก แล้วก็กราบลานโพจากศรีลังกาอธิษฐานจิตมีพระรูป มีพระธรรมสาวกพระอัญญาโกณทัญญะพระอุปคุตแล้วก็ ยังมีบุคคลสำคัญในทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ และบุคคลผู้เกี่ยวข้องกับต้นโพและพระธาตุที่นำมาวัดป่าภูผาสูงก็คือพระอนุรุทธเถระและพระนางสังฆมิตาเถรี จากนั้นก็เป็นบันไดพรหมเดินขึ้นไปมีต้นพระป่าอยู่ตรงนั้นมีแม่ชี แม่ชีสุปินะธรรมาอยู่บริเวณนั้นนะส่วนประตูสวรรค์แม่ชีรตินทรา ท่านก็สามารถที่จะสอบถามแม่ชีต่างๆว่าอะไรอย่างไรและก็ร่วมบุญในต้นพระป่าตรงนั้นหรือไม่ร่วมบุญก็ได้ตามอัธยาศัยแล้วขึ้นบันได บันไดเรียกว่าบันไดพรหมขึ้นไปจนไปถึงชั้นข้างบนจะเจอรูปเหมือนหลวงพ่อพุทธานิโย ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมาพระมหาธินาถ และจากนั้นก็เข้าสู่หอกราบ ซึ่งสงบร่มเย็นมากเข้าสู่หอสิม ด้านหน้าหอกราบและหอสิมก็มีพระรูปของรัชกาลที่สี่และของรัชกาลที่เก้า และเดินไปตามสะพานบุญก็จะเจอรูปเหมือนหลวงตามหาบัว หลวงปู่ลีกุศลธโรบริเวณสะพานบุญสวยงามมากไปที่ถ้ำหลวงปู่มั่นแล้วก็ลงบริเวณบันไดดาวดึงส์ ญาติโยมทั้งหลายก็มีจุดเยอะแยะเยอะแยะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีหน้าผาสูงหน้าผา ต้านลมผารากไทร ผาต้นวิมานทิพย์นะสะพานทิพย์ เยอะแยะไปหมดเป็นบริเวณที่เป็นธรรมชาติ ท่านสามารถดูดื่มแล้วก็ ชมธรรมชาติเหล่านั้นได้หมดทุกที่ทุกทางนี่คือคร่าวๆ ก็ขอความกรุณาทุกท่านรักษาความสะอาด อย่าโยนแก้วน้ำที่กินแล้วใช้แล้วทิ้งหรือขยะทิ้งข้างทางเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็ช่วยกันดูแลความสะอาดความเรียบร้อยสำรวมกายวาจาใจ แล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันตามอัธยาศัยว่าเราไม่ได้บังคับว่าท่านต้องทำบุญเท่านั้นเท่านี้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทำก็ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าอะไรตามอัธยาศัยของท่านเลย เพราะว่าวัดไม่ได้มีอะไรมีตู้บริจาคท่านก็จะหยอดหรือไม่หยอดก็ตามอัธยาศัยของท่านตามสะดวกตามสบาย แต่อย่าปล่อยตัวปล่อยใจประมาทเสียงดังหรือว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ให้สำรวมระวังในการมาวัดวาศาสนามีหิริความละอายแก่ใจ มีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป นี่คร่าวๆในวันนี้นะคร่าวๆในวันนี้ท่านทั้งหลายได้ ซึมซับบรรยากาศที่วัดป่าผาสูงซึ่งเป็นธรรมชาติมีต้นตะเคียนต้นเขี้ยมกระนองต้นกระบก แล้วก็มีต้นพยุงชิงชันอะไรเยอะแยะไปหมดนะนางดำ ต้นพระพราพระพรึง มีต้นไม้หลากหลายชนิดตะโกพะนมนะโอ้ยมากมายหลายประการมีกวางมีนกกระจอกเทศมี ไก่ฟ้าไก่ป่าฝูงแกะฝูงแพะ อยู่ในบริเวณวัดนี้มากมายฉะนั้นการขับรถการ อะไรอย่าขับเร็วค่อยๆขับเดี๋ยวจะเหยียบกระรอกตายเดี๋ยวจะเหยียบนกยูงตายเพราะว่ากระรอกและนกยูงและสัตว์ในวัดถูกรถเหยียบตายมาเยอะมากแล้วขอความกรุณาท่านอย่าเป็นหนึ่งในนั้นเลย นี่คือวัดป่าภูผาสูงนี่คือธรรมชาตินี่คือพุทธสถานนี่คือแหล่งแห่งที่ทุกท่านจะได้มาสรรสร้างคุณงามความดีได้มาสร้างบุญบารมีอาตมาพระมหาธีรนาถอคติโร ผู้เป็นประธานสงฆ์ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ขาดตกบกพร่องประการใดทุกท่านก็บอกเจ้าหน้าที่ และท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งต้องการพบพระมหาธินาถก็แจ้งแก่แม่ชีในจุดนั้นๆว่าต้องการพบพระอาจารย์ พระอาจารย์ว่างหรือเปล่าสะดวกหรือเปล่าพักอยู่หรือเปล่า ถ้าพระอาจารย์ไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งภาวนาหรือว่า ไม่ได้พักอยู่ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านขาดตกบกพร่องประการใดอาตมาพระมหาธินาถ ขออภัยแทนเจ้าหน้าที่และก็บุคคลของวัด ไว้แทนณโอกาสนี้ด้วยขอเจริญพร